ฮัลโหล เปิด vlog กันที่วันนี้ warp มาที่ ตอนนี้ยังไม่ถึงหัวหินแต่เรากำลังจะมาที่หัวหิน นะตอนนี้อยู่ที่สวีทชิปฟาร์ม ที่ ที่ไหนอะ ที่เพชรอะสักอย่างนะคะ ไม่ได้เปิด vlog ตั้งแต่ตั้งแต่มาเพราะว่าขับรถอยู่นะเรามาเปิด vlog กันที่นี่เลยสวนสัตว์ จริงๆส่องกระจกดูตัวเองก็รู้แล้วนะ ถ้าส่องกระจกดูตัวเองเราจะเป็นสัตว์อะไร อาจจะเป็นลิง <laughs> ไปเดี๋ยวเข้าไปดูกันไม่รู้ว่าค่าเข้าจะเท่าไหร่ ยิ่งใหญ่มากกว้างใหญ่มาก
มันคือฟาร์มแกะพัทยานี่
พอๆกับฟาร์มแกะแล้วอย่าใช่ไป
คุณยาย
ต้อง ต้องไปสืบเดี๋ยวพูดใหญ่เท่าไหร่
คุณยายซีหมิง
สามสิบ อ๋อ เด็กเลี้ยงแกะ อันนี้คือลูกเขาอะลูกเขาตัวน้อยๆ ตัวเล็กๆน่ารักจังเลยอะเหมือนแมวเหมือนหมาเลยอะเอาดูดิ ว้าวว้าว น่ารักจังเลย เอาใส่ถุงกระเป๋ากลับบ้านได้ไหมเนี่ยเอาใส่กระเป๋ากลับบ้านได้ไหม หนูหนูไม่ได้กินแหวนลูก อะไร ข้างในเป็น เอ่อรูปวาด ทรี ดี วับ เมงมาดิเมง
มันแค่เดินเอง แต่ถ้าลำปางมันอยู่
กระต่าย ปุณณหยา หน้ามันมาก หน้าดำด้วย ทากันแดดแต่ตีห้า อันนี้เป็นร้านค้า ที่เขาไว้ขายของฝาก ที่พักแล้วจ้า เราพักกันที่ กอลี่เพสนะคะนี่ จินเช็ค จองกับ Agoda นะคะเดี๋ยวเข้าไปเช็คอินกันก่อนจะบอกว่าที่นี่มีสระน้ำแล้วก็มีสวนน้ำที่แบบ
แต่อี
จริงนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูห้องกันแล้วก็ที่พักที่จินพักเนี่ยอยู่ใกล้กับเพลินวานประมาณสักโลกว่าซึ่งมันใกล้แล้วก็อยู่ใกล้กับ เออนี่เห็นไหม ไป ไปดูห้องพักกันจ้า จินจองแบบสองห้องนะคะก็ห้องนี้ห้องหนึ่งเป็นห้องสาวๆห้องนี้เป็นห้อง ผู้ชายนะคะไป ได้แค่ได้ชั้นแรกเลยนะก็จองเป็นเตียง คู่แบบนี้นะจ๊ะ ก็จะมีทีวีเล็กๆนะคะ อันนี้คืออะไรอะมีไว้ทำไมตรงเนี้ย ส่วนน้ำอยู่ข้างบนนู้นนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ห้องเล็กๆค่ะไม่มีอะไรมากมายอันนี้ก็คือบัตรกินข้าว เนาะ ห้องน้ำ ไม่มีอ่างนะ วัด อ่าอย่างน้อยๆก็มีได ไม่ต้องล็อกเข้มข้นขนาดนั้นก็ได้หมิง แมนเดี๋ยวจะขึ้นไปดูข้างบน มีฟิตเนสให้ด้วยนะจ๊ะเออไปเดินนี่ซะหน่อยนะเนี่ย อะไรอะโยคะเนี่ยบอกให้แม่มาโยคะโอ้ยมีแค่นี้เอง นี่คือฟิตเนส ไปไปดู สระน้ำกัน โหคนเยอะอยู่นะ คนเยอะเลย นี่คือ สระน้ำ หมิงอาจีเล่นตรงนี้
ที่ประมาณบ่ายอ่ะ
เออนี่เขามีสไลเดอร์ตรงนี้ อืม ประมาณนี้จ้า เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นนะ นู่นนะทำไมเราเห็นรูปปั้นอะไรตรงนู้นนะนู่นนะนู่นนะ เห็นไหมทุกคน อันนั้นคือที่ไหนน่ะ ที่พักนะคะจินจองผ่าน Agoda เอ่อสองห้องสองคืนเบ็ดเสร็จแล้วอยู่ที่ห้าพัน ห้าพันสอง ห้าพันสามอะไรประมาณนี้ นะอันนี้มีไว้ทำไมอ่ะ อันนี้จริงๆต้องเป็นบาร์ปะ
ใช่มันแบบ
อืม
ต่าง
มาเล่นน้ำแล้วจ้ะ กะว่าจะงีบไม่งีบเลยอ่ะไม่ได้ยงได้งีบเลย คนเยอะอะ นูน มิงมานี่มา ลงน้ำแล้วจ้าน้ำเย็นมากโอ้ยน้ำเย็นชอบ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  คือแน่นอนสองชั่วโมงเพราะว่าเมื่อคืนหลับประมาณตีสองนะคะตื่นตีสี่ครึ่งขับรถมาคนเดียวเลยนะคะแล้วก็เลยแบบว่า แล้วก็เลยแบบว่า จะนอนว่าจะงีบอีกคนตัวเล็กๆเนี่ยอยากเล่นน้ำอยากเล่นน้ำชอบตรงนี้เขามีสไลเดอร์เห็นไหมก็เลยแบบนะอ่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 ะเล่นกันเล่นนะคะ เย็นชื่นใจสบายจริงเลยเลยแบบแล้วเดี๋ยวคืนนี้ก็จะไปที่พักจริงมันใกล้เพลินวานนะคะก็เลย เดี๋ยวก็คงจะไปเที่ยวแถวเพลินวานอะไรเงี้ย นะโอเค เล่นน้ำก่อน มาจ้ะมาสไลเดอร์กัน คือแบบว่า มันต้องถือยังไงวะถืออย่างนี้ มันต้องถือยังไงอ่ะ คือแบบว่ามันหลายรอบแล้วนะเนี่ย ไป ไปแล้วนะ มีใครอยู่ข้างๆได้ไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ พามาเดินตลาด นัดกลางคืนซึ่ง ตอนเนี้ย กล้องจริงอะมองไม่เห็นข้างหน้าแต่ดูคน เยอะมากร้านแปดนี่นะคะอารมณ์เหมือนแบบว่า มาเมืองฝรั่ง โอ้โหดูกุ้งดิ มันเริ่มอ่ะ ใหญ่มาก โอ้โหตัวใหญ่มากค่ะ ดูดิตัวใหญ่มากจริง อือหือ กินยังไงให้หมดอ่ะ
เออ ไปถ่ายรูปสิ
ไป อะไรเงี้ย ร้านนี้เรามาตามรอย เขาบอกว่าน้ำจิ้มเด็ดที่น้ำจิ้ม เขาบอกว่าเด็ดเด็ดที่น้ำจิ้มเราต้องลองชิมดู นะจ๊ะนะจ๊ะ ร้านของเล่นทุกคนร้านของเล่นสมัยเรานั้นยัง แบบ มีใครทันมั่ง ของเล่นแบบนี้ มีใครทันไหมจ๊ะ ยุคจีนเลยนะเนี่ย ไม่ตาม
ของรุ่นเก่าที่หนูอยากได้ไม่ใช่
ไหนอะ ของรุ่นเก่าๆอะ ดูร้านนี้มีขายเครื่องสำอางด้วยร้านเลิศสแมนแตน
ปีมวนก็ยังคงเลยคาแรคเตอร์เดิมของกันแต่ปีมวน หิว จะมาไอ้นี่แล้วแล้วนี่เราจะถ่ายรูปอะไรกันนั่นน่ะอ้าวอันนี้เขามาเดินเที่ยวแล้วเขาถ่ายรูปนะแต่เขาไม่ได้นี่นะ ไม่ได้มากินข้าว
สถานที่กว้างขวางมาก นะคะ บรรยากาศ กว้างมากอะรถเท่าไหร่ก็มาได้หมดอะนะคะ ไป ไปกันโทรศัพท์แบบเพิ่งเปิดติดอะนะคะ คือ เครื่องมันโดนน้ำเมื่อวาน ไม่แน่ใจว่าเสียงจะเป็นยังไง อยากให้ทุกคนมาเห็นเองใกล้ๆคือแบบ ยิ่งใหญ่และสวยงามมาก อันนี้ตอนเวลาโชคดีนะที่ว่าแดดไม่ได้ร้อนมากเพราะเรามานี่มันแต่ว่ามันก็สิบโมงครึ่งแล้วล่ะค่ะ แต่ก็ยังดีบรรยากาศยังดีอยู่ เดี๋ยวก่อนนะ และนี่คือสถานีรถไฟของหัวหินซึ่ง ก็ สีสวย มาหัวหินสามรอบรอบนี้เป็นรอบที่สี่เพิ่งจะมีโอกาสได้มา ดูตรงนี้จริงๆอ่ะ อารมณ์เหมือนแบบ ฉันมาคอยพี่อยู่ที่ท่า รถไฟนะคะ
ใช่เหรอจิน
ใช่ นี่ เออ ต้องแบบถ่ายรูปตอนรถไฟมาด้วยโทรถามดิว่ารถไฟมากี่โมง เออ นี่แหละหัวหินหัวหินจริงๆต้องมีรถไฟ
ทำเคสไม่กี่ละ
ไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไปแล้ว
ไปแล้ว
มันสั้นจัง
ว่า
ไปอย่างนี้หนึ่งสอง
ไม่ครบหัวหินของจริง ถึงแล้วจ้ะ คนเยอะเชียว หาที่จอดรถยากมาก ยากที่สุด ยากจริงๆ เลยต้องเอารถไปจอดที่โรงแรมแล้วก็ ให้รถที่โรงแรมมาส่ง <laughs> คือแบบโอ้โหสุดยอด อ่ะ เดี๋ยวเอาหอยมาถูหินก่อนนะคะ เขาบอกว่าหัวหินเป็นถิ่นมีหอย อากาศยามเย็นตอนนี้เป็นเวลาหกโมง เย็นๆ ทุกที่เป็นรันเวย์เหรอ Good morning วันที่สอง <laughs> นอกจากวันแรกโทรศัพท์ตายนั่นเองนะคะ วันที่สองก็ยังแบบอึมครึมอึมครึมอยู่ไปเดี๋ยวเราไปกินอาหารเช้ากันนะจ๊ะ ข้าวต้มที่นี่อร่อยมาก พูดละ ข้าวต้มที่นี่อร่อยมาก ข้าวผัด วันนี้มีสปาเกตตี้ ไข่ดาว แล้วก็โซนกาแฟแล้วก็ขนมปังอยู่ทางนู้น ยังไม่เปิดน้ำ <laughs> ยังไม่เปิดน้ำใช่ไหม เวเนเซีย นี่คือเวเนเซีย เดอะเวเนเซียหัวหินชะอำ จะกึ่งๆเป็นห้างเป็นสถานที่ เที่ยวแบบทำสวย มันต้องไปเข้าดูตรงไหน เข้าตรงไหนเหรอ เข้าตรงไหนเป็นยังไง
เข้าเขาติเจ็บเข้าฟรี
ก็มีคาเฟ่ มีร้าน ซื้อ เครื่องเล่นน่ะเหรอ จะมีสินค้าขาย นี้ ตอนนี้จะมีแบบนั่งเรือให้รอด เหมือนอารมณ์เหมือนเวนิส นู่น คือตอนนี้แดดร้อนมาก อันนี้น่ารักอ่ะ มันก็ไกลอยู่เหมือนกัน ก็นอกจากใกล้ๆ ลอดลงไปตรงนี้ นู่นมาแล้ว เรือมาแล้ว คือมันร้อนนะ นี่ อันนี้คือถ้าเกิดว่าเรา ซื้อแพ็กเกจ ก็จะประมาณนี้ ก็จะอารมณ์ประมาณนี้เลย ล่องเรือ พายไปมา เดี๋ยวน้ำเขาใส่เนาะ บรรยากาศร้านน่ารักมาก มีพี่หมีอยู่สองข้างด้วยนะจ๊ะ ร้านกาแฟ ที่อยู่ข้างในนะคะ เป็นประมาณนี้
เฮียกระโจนข้างตาง
ก็ไม่มีห้องน้ำให้เลย
อย่างกว้างเลยอ่ะ
โอ้โหถ้าโดดโดดสูงก็โดด
โอ้โหถ้ามีคนมานี่กระโดดลงแม่น้ำเจ้าพระยา
ไม่ได้ตายตรงน้ำ ไม่ได้ตายตรงน้ำมาตายเพราะ
หัวใจไว้ตาย
น้ำแตก
ก่อนกลับแวะที่ เมกะบางนาแวะกินข้าวกันก่อน เมื่อกี้ไม่ได้กดถ่ายข้างในคือโทรศัพท์มันไม่ค่อยดีก็เลยไม่ได้ถ่าย แล้วก็วันนี้มันเป็นวันที่สามสิบเอ็ดเขาจะมีคอนเสิร์ตเขาดาวตรงนู้น ตอนนี้น่าจะเป็นคุณโอ๊ตปราโมท ปลาเก๋าขึ้นเวทีอยู่ เดี๋ยวก็จะกลับระยองแล้ว คลิปเป็นครีมก่อน ขณะที่รอทุกคนมาหา เกียร์ต้องมากินอันนี้นะคะแปดบาท เอ้ยอันนี้ของเธอสวยอ่ะ แปด กลับมาจากหัวหินวันนี้เราพามาเดินที่ ที่ อ้าวคือกลัวระบงระเบิดวันนี้มาเดินที่งานกาชาดที่ระยองจ้ะ ดูคนดิคนล้านแปดดูคนต่อแถวขึ้นสะพานลอยดูเห็นไหมบนสะพานลอยมีแต่คน เราพามาดูคนนะคะไปเข้าไปดูกันในงาน อ้อย อ้อย อยากให้ดูของเรามั่งไปไปสิ ไป ไปกัน คือแบบว่าแต่งตัวเหมือนจะหนาวแต่จริงแล้วร้อน แต่ก็ทำท่าเหมือนหนาวไปงั้นแหละ ไปค่ะนี่บรรยากาศ แล้วปีนี้นะปี
เฮ้ยเราต้องไปเดินฝั่งนู้นเปล่า
ปีนี้มาเออไปเดินฝั่งนู้นปีนี้มันจะเด็ดกว่าปีทุกปีเพราะว่าปีนี้เขาเอาเครื่องเล่นอะมาแบบยิ่งใหญ่มากชิงช้าสวรรค์เครื่องเล่นเครื่องเล่นเครื่องเล่นไวกิ้งพวก อะไรแบบยิ่งใหญ่อะนะคะแต่ว่ามากับอีคนท้องไงคือก็จะไปเล่นผาดโผนไม่ได้ไง นะแล้วคนเยอะมาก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  ไป ดูคน คนเยอะมาก เรามาเพื่อเราจะมากินชาไข่มุกร้านนี้ นี่เป็น ชาลำ ภาษาเหนือแปลว่าอร่อยลำแปลว่าอร่อยนี่เป็นไข่มุกที่ตักเองเท่าไหร่ก็ได้นะคะน้ำมีนี่นี่นี่เราชอบกินแคนตาลูปเพราะอร่อยดี ไป นี้ก็น่ากิน เป็นเป็นฝ่ายชีสแล้วก็มันมีมาม่าเนี่ยมาม่าเกาหลีอ่ะแต่คือมันกินยากไงเราจะเดินกินมันก็กระไรอยู่ เนี่ยอันนี้เขาทำ น่ากินอ่ะ ได้มาแล้วนี่นี่นี่เห็นไหมความชีสความเยิ้ม ดีงามอืมไม่ธรรมดานะ มางานกาชาด มาชวนกันกินหมูกระทะ มากินหมูกระทะที่งานกาชาดเลิศอ่ะนวัตกรรมใหม่ เดี๋ยวมาดูกันเพราะมันมีชุดเล็กชุดกลางชุดใหญ่เราสั่งแบบเป็นกลางๆนะคะเราเป็นกลาง เดี๋ยวมาดูกัน เออบรรยากาศจะได้มาเฮ้ยท่ามกลางคนผู้คนชุลมุนวุ่นวายอะไรตั้งหนารู้มานั่งกินหมูกระทะเฉย เออนะ มาแล้วอันนี้คือชุดเก้าเก้ามีหมูมีไข่มีผัก ประมาณนี้กินแค่ให้รู้รสชาติทุกคนเราไม่ได้ตั้งใจว่าเราจะต้องกินให้อิ่มหนำสำราญ เดี๋ยวมาชิม อันนี้เคยซื้อกินแล้วรอบหนึ่งแล้วรู้สึกว่าชอบมันหวานหอมดี มามาชิมหมูกระทะกัน อันดับแรกคือ ต้องชิมน้ำซุปก่อน ฉันเบาเองแหละ อันนี้ก็ทำตัวมันหนาวนะใส่ผงใส่หมวก คนเยอะคนล้านแปดอะไม่ได้มีความหนาวอะไรแล้วน้ำซุปได้อยู่ น้ำซุปเป็นการต้มคนอใส่ <laughs> มันก็เลยซุปเป็นแบบหวานๆนั่นแหละ อ่ะเดี๋ยวมาชิมหมูกับน้ำจิ้ม เอาชิมหมูก่อน มันใช่ใช่ไหม มานั่งกินหมูกระทะที่งานกาชาดมันใช่ใช่ปะ แต่ดีนะวันนี้อากาศแบบไม่ได้ร้อนนะอากาศออกเย็นๆอะไรเงี้ย น้ำจิ้มเขาก็เป็นน้ำจิ้มแบบ น้ำจิ้มซุกี้อ่ะ แบบทำแบบง่ายๆไม่ต้องเน้นอะไรมากมาย สำหรับคนแบบเดินเหนื่อยๆอะไรเงี้ย หมูก็เป็นหมูนุ่มที่ซื้อจากแถวแมคโครโลตัสอะไรเงี้ย <laughs> มันจะรีวิวทำไมวะเนี่ยแบบเนี้ย อ่ะ กินละ ขนมสาลี่ ขนมเหมือนอารมณ์เหมือนขนมเค้กญี่ปุ่นเลย แปลว่าขนมเค้กญี่ปุ่นอ่ะมันเลียนแบบเรา ความเน่งดึง โซนเบาหวานเอ้ยไม่ใช่โซนขนมหวาน <laughs> ไม่อยากซื้อไปอ่ะซื้อไปก็ต้องกิน ถ้าไม่ซื้อก็จะไม่ได้กิน หอยทอด นกกระทา หมุนติ้ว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 ข้าวหลาม signature คือต้องมีข้าวหลามงานกาชาด ของกินเยอะ วันนี้ <laughs> ใครจะเอาสีมาระบายก็ได้เงี้ยเหรอ
ระบายเขาหน่อยไหม
signature หนึ่งอย่างคือขนมเบื้อง แล้วก็ขนมโป้งเหน่ง
ไอเด็กตั้งขวดนี่ไปทุกงานเลยนะ
อ๋อเนี่ยเหรอ น้องเขาตั้งเองเหรอ
เออ ตั้งให้เป็นรูปนู้นรูปนี้ตั้งได้หลายอันนะมึง โชว์ไปหลายที่
นี่คือสิ่งที่จินมาตามหา ทอดมันกับลูกชิ้นโอ้ยวนหาซะ เดินวนหาซะที่แท้อยู่อีกหนึ่งซอย ลูกชิ้นอันนี้ก็อร่อย เบื้องโบราณ มาหมุน อยากนั่งอ่ะ ดูของกินเรา <laughs> เพียบของกินไม่ต้องห่วง ดู เครื่องเล่น อันนี้น่าเล่นอ่ะ เกิดมาในชีวิตยังไม่เคยเล่นของเล่นเลย ฮะ นี่เหรอแถวอ่ะ จริงเหรอ นี่เล่นอันไหน มีจระเข้ด้วย ตาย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  จริงเหรอ ยุบมึงไปเดินไปข้างหน้า มึงอาศัยความเป็นคนท้องไป เอาลีโอมา ตอนแรกก็นึกว่าเอาลีโอมาด้วยไง
เออไม่ไหวอะค่ะ คือเรียวมันมันก็จะตื่นเต้นแล้วมันก็จะวิ่งไปทั่ว
โอ้โห อันนั้นมันสำหรับเด็กใช่ไหม ผู้ใหญ่ก็ได้เนี่ย
ให้ผู้ใหญ่ ว่ายน้
รอวนไปค่ะดูแถวสิคะ ขึ้นแล้วทุกคนจะได้ขึ้นแล้ว อันนี้ชุดมันไม่เหมือนนะเพราะว่าวันนี้มาอีกวันหนึ่งเมื่อวานที่มาไม่ได้ขึ้น ไปไปไป ได้ขึ้นแล้ว ให้นั่งทางไหนอะ ได้นั่งแล้ว หมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้วเราเยาะเย้ยคนที่รอคิวอยู่ตรงนี้ได้แล้ว โอ้ยน่าจะเป็นชั่วโมงอะที่กว่าจะได้ขึ้นอะ
ชั่วโมงค่ะจับเวลาแล้ว
ชั่วโมงเลยอะชั่วโมงนึงเลยอะ สุดยอดนี่ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามีล้อรถงี้นะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้หมุนสักกี่รอบ ข้างล่างมีแต่ผู้คน โหทำไมคนเยอะอะไรขนาดนั้นวะน่ะ โหคนเยอะมากอ่ะ โอ้ยลมเย็นนะ
ถ้าเป็นคนกลัวความสูงยังไม่ได้เลยนะ
ลมลมเย็นนะโอ้ย ลมเย็นจังเลย
วางของก่อนนะ
วางดิ
ถ่ายรูปนะครับ
แต่ห้ามยืนเนาะ
ห้ามยืนฮะ
เฮ้ยเราอยู่สูงสุดแล้วเว้ย เฮ้ยเราอยู่สูงสุดแล้วนะ ทำไมตื่นเต้นวะ
ตื่นเต้นอยู่คนเดียว มันมืดอะ ลมเย็นสบาย
ลมเย็นครับลมเย็นมากเลย ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่จุดสูงสุดแล้วนะครับกับเน็ตไอดอลอีกคนหนึ่งนะครับผม
เน็ตไอดอลคุณภาพด้วยนะคะ
เน็ตไอดอลคุณภาพมาก
ข้างหลังนู้นน่ะสวย
โอ้